ฮัลโหล ครับ เฮ็ดหยังอยู่น้อเห็นแบบแบบอยู่นี่ สวัสดีครับผม มื้อนี้พามา สวนยูคาอีกมื้อนะครับ มา เบิ่งเมื่อวานนี้เมื่อคืนมันฝนตกนะครับอยู่ทางบ้านตกแห้ง แต่พอมาเบิ่งวันนี้อยู่ไฮ่ยูคาก็ แห้งคือเก่าครับ มื้อนี้เฮามาก็คือนะครับนี่กรรไกรแต่งกิ่งนะครับที่มาแต่งกิ่งในส่วนที่ว่า มัน กิ่งที่บ่จำเป็นนะครับเนาะตัดแต่งกิ่งออก นี่อาวุธอันอย่างหนึ่งครับบักจบบักจอบนะครับ ถากหญ้านะครับ วัชพืชนิดหน่อย ไปเบิ่งกิ่งที่เขาต้องตัดแต่ง ตัวนี้ก็ นี่ครับห่างจาก ที่ว่าอันนี้ได้นะครับ10เส้น15เส้นนะครับบ่เสียหาย จากที่ว่าลำต้นที่แก่นะครับคืบหนึ่งนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันเพิ่นเลี้ยงลำต้น
บ่ทันบ่เมื่อยบ่
เฮ็ดเวียกตอนแรกมันม่วนครับ เมื่อยมันก็บ่แดดก็พอสู้อยู่ครับ แต่ก่อนคือจังต้นหน่อยๆยังตัดยัง กิ่งยังอยู่ซ้ำนี่อยู่ แบบกิ่งยังบ่ได้ตัดขึ้น สูงคักนะ มาเทื่อนี้ 3 เมตรแล้วเด้อนี่
ท่วมหัว นิบ เบิ่ง
โอ้
อู้
ตัวนี้ใหญ่แห้งเด้อนี่เด้อ กำบ่หุ้ม กำบ่หุ้ม25เส้น เป็นรอบวง
Okay.
คุมเบิดทุกพื้นที่
โอ้คันไหนแล้วนี่ ว่าต้องอันนี้เลยครับอันนี้
เบิ่ง ปวด
ไปบานเป็นยาวเลยครับ เดียดเลย โอ้ตัวนี้แม่พนามีมาเสาะให้ตัวนี้
เบิ่ง อยู่คาตกหลุม เซ่เซ่ เอาใหม่มาค้ำไว้ เพราะมันตกแล้วมันก็ เป็นหลุมลุบลงไป นะ
เนี่ย ทั้งพี่ตัวถามนะคุณมาเห็นยัง <laughs>
<laughs> เออ เราจะเฮ็ดเวียกแหมถ่ายวิดีโออยู่
ก็มีผู้เฮ็ดผู้ทายนี่ล่ะ อยู่ค่าพันหยังนี่คืองาหลายแต่ พัน H4 โอ้อะไรมาแต่ใสเนาะ อายุหลายปานใดนี่ครับ10 เดือน ว้าว10 เดือนมั้งเนี่ย สูงใหญ่งามขนาดเนาะ ตัดหญ้าต้นโค่นออกแล้วบัดนี้10 เดือน ดูนะครับ สูง โอ้ย พามาเบิ่ง เป็นแถวนะครับแม่แนมเป็นแถวนี่สิชัดเจนดี นี่เป็นแถวเป็นแนว โอ้ยใหญ่งามครับ ลำต้นครับ นี่
นี่บ่นี่บ่
ได้บ้าน มวนคือจับเข็มจับ
เออ
ยาบ่ <laughs>
เอาแล้ว
พยาบาลเฮ็ดสวน พี่น้อง
ม้วนคนละอย่าง
มันละบ่นิ่มปานใดเด้อครับนี่
แกนมันละ ใหญ่แฮะ
ว้าว
งามเนาะ
มีบวกบ่ตัวนั้น <coughs> เป็นบวกตัวนั้น งาม ครับ กันไกลหน่อยโพดครับพี่น้อง กับกิ่งไง ร่วมกันได้พอดี ลำต้นก็ใหญ่ ออกกิ่งดีครับครับ งามอุดมสมบูรณ์ นี่คือต้นนี้ครับตัวหัวแล้วบ่มีกิ่งแล้วล่ะปูน บ่ต้องตัดละบาดนี่ ปล่อยเลย ตัดรอบนี้ถือว่า
ตัดรอบนี้ก็ สิ บ่ได้ตัดดอก อันใดใหญ่ๆ
โอ้ต้นใหญ่ๆเนาะ
ต้นใหญ่แล้วมันก็สิ ตัดบ่ถึงแล้ว
<laughs> ตัดไปถึงน้ำแน่แล้วก็ต้นก็ใหญ่น้ำล่ะ มันมีกิ่งก็ บ่สามารถ แย่งอาหารลำต้นได้เท่าไรแล้วล่ะ มื้อนี้จับกรรไกรตัดกิ่งมื้ออื่นจับกรรไกรตัดแผลครับพี่น้อง <laughs> คนหลายอาชีพ เวลาว่างมาเฮ็ดงาน อาชีพเสริม อาชีพเสริม ซึ่งเป็นอาชีพหลักของพ่อของแม่เฮา
จักว่างบ่ว่าง หนังล่ามา
<laughs> เอา ว่างตัวเนาะ
ล่าให้มันว่างเนาะ
มีเวลารีแลกซ์อยู่กับต้นไม้นี่แหละมันจังค่อยบ่นั่นเนาะ
Okay.
มันบ่เถียงเฮาได้ต้นไม้ บ่ฟึดบ่สู้ ตัดปุ๊บขาดปั๊บ บ่หายคือคน
จักสิว่าเฮ็ดยากจักสิว่าเฮ็ดง่าย
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้มันยากหรือมันง่าย
จัก
เผื่อมีผู้เพิ่นอยากเฮ็ดนำสิแนะนำมันจั่งใดนี่
ปลูกโลด
ปลูกโลด
บ่ถิ่มไว้บ่มีหยัง
นะ ก็ถิ่มดินถิ่มหยังไว้ว่างเปล่าครับ คือว่าเป็น
เสียดายมีที่น้อยโพด มี10ไร่ก็ปลูกทั้ง10ไร่
น้อยเฮ็ดสักหน่อยตัวเนาะ
ซำนี้เขาก็ยังเอิ้นว่าเจอยู่
<laughs> เกินไปท้าพี่น้อง
ยูคาหน่อยร้อยล้านเนาะ
โอ้ยแนมไปทางหลังครับตัวนั้นตัดมาแล้ว ตัดพอตัดกิ่งแล้วมันสิเป็นทรงต้นสูงยาว ครับดูดี เอา นี่ หน่อยจักหน่อยตัวนี้
เดี๋ยวเราก็ดีดขึ้น ฝนตกมาใส่อีกจักหน่อย